สวัสดีครับ สวัสดี FC คอหวยลาวพัฒนาทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ปี 2568 นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ จงมีแต่โชคดีนะครับ มีแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิตนะครับ ในปี 2568 นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอหวยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดก็จะมาลงสูตรใหม่นะครับ เริ่มต้นปี 2568 นะครับ ก็มาดูสูตรนี้นะครับ เป็นสูตร 2 ตัวบนล่างนะครับ ไปกลับนะครับ สถิติก็เข้ามาแล้ว 5 งวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่ 6 นะครับ ประจำวันที่ 6 นะครับ เดือนมกราคม 2568 นะครับ ก็มาดูวิธีคิดย้อนหลังนะครับ ก็นำตัวเลขทั้งหมด 6 ตัวมาตั้งไว้แบบนี้นะครับ 4 4 9 9 8 9 นะครับ จากนั้นบวกกันลงมานะครับ 4 บวก 9 ได้ 13 บวก 8 ได้ 21 ได้เลข 1 นะครับ 4 บวก 9 ได้ 13 บวก 9 ได้ 22 ได้เลข 2 นะครับ จากนั้น1บวก2นะครับ 1บวก2ได้เลข 3 นะครับ แล้ว 3 นะครับ ให้บวก 1 นะครับ 3บวก1 3บวก1ได้ 4 นะครับ 3บวก2ได้ 5 นะครับ จากนั้น4บวก5นะครับ ได้ 9 แล้ว9บวก4นะครับ 9บวก4ได้ 13 ได้เลข 3 แล้ว9บวก5นะครับ ได้ 14 ได้เลข 4 จากนั้น3บวก4นะครับ3บวก4ได้ 7 และเลข 7 ตรงนี้นะครับ ให้นับเพิ่ม 1 ครั้งเป็น 8 นะครับ จากนั้นตำแหน่งเลข 3 ตรงนี้นะครับ บวก 3 แต้มนะครับ ได้ 6 แล้ว 6 ให้บวก 3 แต้มนะครับ ได้ 9 เราก็จะได้ตัวเลข 369 นะครับ จับคู่กับ 78 นะครับ จากนั้นเรามาหาแต้มรวมนะครับ ใช้ตำแหน่งหลักแสนนะครับ บวกตำแหน่งหลักพัน 4 บวก 9 ได้ 13 นะครับ ได้เลข 3 จากนั้นนับเพิ่มแต้ม 1 ครั้งเป็น 4 และใช้ตำแหน่งหลักหมื่น บวกตำแหน่งหลักร้อยนะครับ 4 บวก 9 ได้ 13 และ 3 นับเพิ่มแต้ม 1 ครั้งเป็นเลข 4 นะครับ เราจะได้แต้มรวมมา 4 ตัวนะครับ และตัวเลขมันซ้ำกันก็เหลือ 2 ตัวนะครับ และผลรางวัลงวดต่อไปหวยออก 2 7 8 6 6 7 นะครับ เราก็จะได้ 6 ได้ 7 แล้วก็ 6 8 เราก็จะได้ชุด 8 6 นะครับ แล้วก็ 6 7 นะครับ8บวก6ได้ 14 ได้แต้ม 4 นะครับ6บวก7ได้ 13 ได้แต้ม 3 นะครับ งวดนี้ก็จะถูกทั้งล่างและบนนะครับ ก็ไปชมงวดต่อไปเลยนะครับ2บวก8ได้10บวก6ได้16นะครับ7บวก6ได้13บวก7ได้20ได้เลข0นะครับ จากนั้น6บวก0ได้6นะครับแล้ว6บวก6ได้12ได้เลข2 6บวก0ได้6จากนั้น2บวก6ได้8นะครับ8บวก2ได้10ได้เลข0 8บวก6ได้14ได้เลข4 0บวก4ได้4นะครับจากนั้นนับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น5และใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกหลักพันนะครับ2บวก8ได้10ได้เลข0นับเพิ่มแต้ม1ครั้ง จากนั้นตำแหน่งหลักหมื่นบวกตำแหน่งหลักร้อย7บวก6ได้13ได้เลข3นับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น4จากนั้นเลข6ตรงนี้นะครับให้บวก3แต้มนะครับได้9และ9ให้บวกอีก3แต้มได้2นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก2 2 9 2 6 5นะครับ เราก็จะได้ชุดนี้นะครับ ได้6ได้5นะครับ อันนี้ก็6 7นะครับ แล้วก็8 6นะครับ เราก็จะได้ชุด6 5นะครับ6บวก5ได้11ได้แต้ม1ตรงนี้นะครับ ก็ชมงวดต่อไปนะครับ2บวก9ได้11บวก6ได้17ได้เลข7นะครับ2บวก2ได้4บวก5ได้9 7บวก9ได้16ได้เลข6จากนั้น6บวก7ได้13ได้เลข3นะครับ6บวก9ได้15ได้เลข5 3บวก5ได้8 8บวก3ได้11ได้เลข1 8บวก5ได้13ได้เลข3 1บวก3ได้4จากนั้นนับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น5และเลข6ตรงนี้บวก3แต้มนะครับได้9และ9บวก3แต้มได้2จากนั้นแต้มนะครับหลักแสนบวกหลักพัน2บวก9ได้11ได้เลข1และนับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น2จากนั้นหลักหมื่นบวกหลักร้อยนะครับ2บวก2ได้4นับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น5และผลรางวัลงวดถัดไปให้ออก4 7 2 2 5 6นะครับ เราก็จะได้ชุดนี้นะครับ6และ5ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้า5 6นะครับ5บวก6ได้11ได้แต้ม1ตรงนี้นะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับก็นำเลขรางวัล6ตัวมาตั้งไว้แบบนี้นะครับ4 7 2 2 5 6นะครับ4บวก2ได้6บวก5ได้11ได้เลข1นะครับ7บวก2ได้9บวก6ได้15ได้เลข5จากนั้น1บวก5นะครับได้6แล้ว6ไปบวก1นะครับ ได้7แล้ว6ก็ไปบวก5นะครับได้11ได้เลข1จากนั้น7บวก1นะครับได้8แล้ว8ไปบวก7นะครับ ได้15ได้เลข5นะครับแล้ว8บวก1ได้9นะครับ แล้ว5บวก9นะครับได้14ได้เลข4นับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น5เราก็จะได้เลขเด่น2ตัวบนล่างมาแล้ว2ตัวนะครับ4และ5นะครับ จากนั้นตำแหน่งเลข6ตรงนี้นะครับให้บวก3แต้มเป็น9แล้ว9ให้บวกอีก3แต้มเป็น2นะครับ เราก็จะได้คู่จับนะครับ3ตัวนะครับ6 9 2จากนั้นใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกหลักพันนะครับ4บวก2ได้6นับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น7เราก็จะได้แต้มมาแล้ว2ตัวนะครับ และอีกสูตรหนึ่งใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกหลักร้อยนะครับ7บวก2ได้9นับเพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น0เราก็จะได้แต้มรวม2ตัวบนล่างมาอีก2ตัวนะครับรวมเป็น4ตัวนะครับแต้มรวม2ตัวบนล่าง จากนั้นเราก็มาจับคู่ชุดนะครับ6ก็จะเป็น6 6 4แล้วก็6 5นะครับ จากนั้น9ก็จะได้9 4และ9 5จากนั้น2ก็จะเป็น2 4และ2 5นะครับ เป็นสูตรบนล่างนะครับ บนล่างไปกลับนะครับ ประจำงวดวันที่6นะครับเดือนมกราเดือน1นะครับ2568นะครับ68นะครับ จากนั้นเราก็แต้มตัดนะครับ6บวก4ได้10นะครับได้แต้ม0มีนะครับแต้ม0 9บวก4ได้13แต้ม3ไม่มีนะครับ2บวก4ได้6มีนะครับแต้ม6มี6บวก5ได้11แต้ม1ไม่มีนะครับ9บวก5ได้14แต้ม4ไม่มีนะครับ2บวก5ได้7มีนะครับแต้ม7นะครับ เราก็จะได้ชุดเจาะมา3ตัว3ชุดนะครับ6 4 2 4แล้วก็2 5นะครับ เป็นสูตรบนล่างไปกลับนะครับ ประจำงวดวันที่ 6 เดือน 1 2568 นะครับ แอดจะเน้นให้ชุดเดียวเลยนะครับ 64 นะครับ ไปกลับนะครับ บนล่างไปกลับนะครับ 64 เม็ดเดียวนะครับ โอเคนะครับ ชอบก็จัดนะครับ ขัดก็ผ่าน เป็นเพียงแค่การคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ FC ทุกๆ ท่าน จงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ